ถือเป็นความสำเร็จของทางคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนครับ เป็นเครื่องมือชิ้นแรกที่มีขนาดเล็กใช้งานง่าย พกพาสะดวก แล้วก็อ่านค่าชี้ได้ว่าทุเรียนนี้สุกแล้ว หรือว่ายังเป็นทุเรียนอ่อน หรือว่าเป็นทุเรียนที่พลูสวยน่ารับประทาน ใช้เวลาเพียงแค่เสี้ยววินาที แล้วก็วัดทุเรียนได้ครั้งละหลาย ๆ ลูกเลยนะครับ เทคโนโลยีอินฟราเรดนั้นจะวัดค่าน้ำหนักเนื้อแห้งของทุเรียนได้ไม่ต่างจากค่าที่วิเคราะห์ในห้องปฏิบัติการ โดยยิงรังสีจากเปลือกทุเรียนแล้วก็กดปุ่มเพื่อให้เครื่องนี้ประมวลผล อ่านค่าน้ำหนักเนื้อแห้งของทุเรียน วัดทั้งปริมาณแป้ง ปริมาณน้ำตาล โดยที่ไม่ทำลายเนื้อทุเรียนที่อยู่ข้างใน ถือว่าเป็นประโยชน์กับชาวสวนทุเรียนเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่าจะช่วยลดปัญหาชาวสวนตัดทุเรียนอ่อนจำหน่ายแล้วก็ไม่ได้ราคานั่นเอง
ก็คือวิเคราะห์ได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็ไม่ทำลายตัวอย่างคำว่าวิเคราะห์ได้อย่างรวดเร็วและไม่ทำลายตัวอย่างเนี่ยก็สามารถทำให้เราวิเคราะห์ได้ทุกผล ทุกรูป เราสามารถที่จะประกันคุณภาพของผลผลิตได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผู้ขายเองก็สามารถที่จะประกันคุณภาพ ผู้ซื้อเองก็สามารถที่จะให้ราคารับซื้อเนี่ยที่เป็นธรรมกับเกษตรกร
ไทยนั้นเป็นผู้ส่งออกทุเรียนอันดับหนึ่งของโลกนะครับ ตลาดส่งออกที่สำคัญก็คือจีน เวียดนาม อินโดนีเซีย ญี่ปุ่น สหภาพยุโรป และสหรัฐอเมริกา เครื่องตรวจวัดทุเรียนนั้นโดยไม่ต้องผ่าจะช่วยทำให้ผู้ส่งออกลดปัญหาการตีกลับทุเรียนที่ไม่ได้คุณภาพลงอย่างมาก